ดูดีไม่มีเซงกับเฮงเฮง Channel สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำคลิปรีวิวรถเครื่องเสียงนะครับรถแห่รถแข่งนะครับของทีมงาน Skud Audio นะครับผมที่ อยู่ที่โคราชนะครับผมทีมงาน Skud Audio วันนี้ก็มาแข่งกันนะครับ นี่ครับผม โอ้มือสั่นครับผมจะต้องบูชาไม้กันสั่นซะหน่อยครับ <laughs> ยังไม่ได้ บูชามา ก็จะสั่นนิดนึงนะครับ นี่ครับผมเป็นทีมรถ แข่งเครื่องเสียงครับวันนี้ นี่ครับ ชุดด้านนอกนะครับ โดยช่างเบียร์นะครับอันนี้ ทีมงาน Skud Audio ของ ช่างเบียร์ครับ ก็พอดีขออนุญาต ถ่ายทำ นะครับ อันนี้ขอรับชมด้านในหน่อยนะครับนะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับชุดมิกเซอร์ครับ โอ้ขออนุญาตซูมครับ เขียนว่าอะไร อ่า ลั่นคลับครับผมอ๋อนี่ครับชุด preamp นะครับ แบตเตอรี่สายใหญ่มากครับ เส้นเริ่มเทิมเลยครับ โอ้ขอโทษนะครับยังใหญ่เลยครับ เท่านิ้วโป้เลยครับผม ใหญ่ครับเส้นใหญ่นิ้วโป้ใหญ่ครับเยี่ยมเลยครับ ไม่มีอะไรครับภายใน เน้นเน้นแข่งครับ โชว์ร้านแบตกี่ลูกครับเนี่ย <laughs> มีเครื่องดื่มชูกำลัง นะครับผม แบตเตอรี่ สิบสองโวลต์กว่าๆครับไม่ได้สตาร์ท สิบสองโวลต์เปี้ยเลย อืมสวยงามครับ แจ๋วเลยครับ นี่ครับชุด Power amp ครับ พอดี พี่ๆน้าๆเข้ามา แวะพักที่บ้านกันครับพอดีวันนี้ งานแข่งที่ เขาเรียกที่ บุใหญ่นะครับ สูงเนินโคราชนะครับ วันแข่ง นะครับ นี่ครับผม อันนี้คร่าวๆครับข้างใน ก็ใช้ดอกของ Skud Audio เลยนะครับผมทีมงาน Skud Audio ครับผมสวยครับสวย รับประกันความดังครับ หูแตกครับ เบิ่มเบิ่มเบิ่ม ครับผมทีมงานก็กำลัง meeting กันอยู่ครับ นี่ครับด้านหลัง เต็มครับ อืมสวยงามครับ แหลมด้านหลัง แปดดอกครับ เสียงแหลมแปดดอกครับ ดอกก็ สี่สามสิบสองสี่สิบหกสิบหกดอกครับ โอ้แน่นครับแน่นตึ๊บ แน่นตึ๊บเลยครับ อันนี้แบบจอดซุ่มอยู่ครับ สวยงามครับ อ่า ทีมงาน Skud Audio นั่นตึบครับ รับประกันความดังครับ อืม เครื่องเสียงดีดนตรีไพเราะครับ แนว วี ไอ พี Skud Audio แน่นตึบ ช่วงล่างครับดูช่วงล่างรถแป๊กครับ ขึ้นเนินหน้าบ้านแทบไม่ได้ครับ อืม โอเคเดี๋ยวไปรับชมอีกคันหนึ่งครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น ชุดแข่งอีกคันหนึ่งครับผม ในทีมงาน Skud Audio ครับผม อืมสวยงามครับตู้ครับ น่าจะเป็นแบบแข่งแบบงานดิบครับตัวนี้ ตู้ใหญ่มากครับเต็มท้ายกระบะเลย <laughs> โอ้ตู้ลำโพงครับ ไม้หนามากครับ หนาเท่านิ้วโป้อีกแล้วครับเท่ากับสายไฟเส้นตะกี้เลยครับ อย่างหนาเลยครับ อลังการมากครับผลงานการสร้าง นี่ครับ Power amp ครับ นี่ครับนิ้วโป้ สายไฟสายทองแดงเส้นอย่างใหญ่ ใหญ่มาก อืม สุดยอดเลยครับ บึมบึมแน่นอนครับนี่ครับ ทีมงานโคราชครับผมอืม สติ๊กเกอร์ออโต้ซาว อืม ครับ โคราชเมืองย่า Car Audio Racing ครับผม อืมโตซาว โอ้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดเสียงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบนะพอดีพี่ๆเขา นั่นนะเขาอ่า กำลัง กำลังนั่ง meeting กันอยู่ <laughs> ขออนุญาตเขาถ่ายนะครับผม น่าจะเป็นตัวเช็ค sound นะครับเช็คความดังเสียง เบสนะครับก็ อ่า ลองดูครับปลั๊กไฟ แบตเตอรี่เยอะมากครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรฟิล์มคาปาหรือเปล่า คาปาครับ คาปาตัวเบิ่มเลยครับ สามพัน สามพันไมโครฟารัด สองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สามพัน ไมโครฟารัดนะพ่วงกันกี่ลูกเนี่ย หนึ่งสองสาม สามด้านล่างอีก หกตัวครับ ใส่ cap ครับคาปาหกตัว <laughs> แบตเตอรี่ครับบอส แบตเตอรี่ของบอสนะครับ รับชมครับ พี่ๆเขา meeting กันอยู่ครับ <laughs> ครับ <laughs> อ่ารถมาครับหลบรถกัน <laughs> ขออนุญาตรีวิวครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับผม อ่าครับผม ถ่ายทำต่อครับอ่านะนี่ครับน้องทีมงานครับเสื้อครับทีมงาน Skud Audio ครับมากันเยอะเลยครับ อ่าปึ๊บปึ๊บ อ่านี่ครับผม ชุดเครื่องเสียงครับ
ทันทันต้อง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
เอานี่เลย ครับ
ขอสัมภาษณ์หนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
เตรียมแข่งครับ
เตรียมแข่งอ๋อนี่จูนจูนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอ้ครับผม นี่ก็ทำการจูนเพื่อจะแข่งเย็นนี้
ใช่ จะแข่งอีกสักพักนี่แหละครับ
ครับผมของที่บุใหญ่โคราชนะครับ ทีมงาน Skud Audio ครับผม โอ้นี่ครับมันอันนี้คืออะไรบ้างครับพี่ขอความรู้หน่อยครับ
เป็นพวกปีพวกชุดปรับเสียงเนี่ยครับ
ครับผมอ๋อปีชุดปรับเสียงนะครับอืมก็ต้องจูน
ครับผม
test ก่อนใช่ไหมครับพี่ครับผมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ test กัน
test ก่อนเนาะครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวขอญาติวนดูรอบรถกันนะครับผม
ได้ครับโอเคครับ
เครื่องเครื่องเดิมไหมครับพี่
อันนี้มันเป็น สองเจ ครับสองเจ
โอ้โหลงเครื่องแล้วด้วย
ครับ สองเจ แต่มันเป็นแก๊สครับ
โอ้ดีครับประหยัด
ประหยัดดีครับ
<laughs> เน้นประหยัดครับ
ใช่ครับ
วิ่งได้ยาวๆ ครับผมโอ้ดีครับพี่ ของของคันคันนี้ของพี่เลยไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ทำทำอะไรไปบ้างครับพี่
คือตัวไหนครับ
ตัว
พวกเครื่องเสียงนะครับ
ไอ้ขับซับ ชุดซับชุดเครื่องเสียงนะครับที่ว่าแข่งในในคลาสไหนครับนี่ที่เขาแข่งกัน
ครับ ตัวนี้รุ่นรุ่น สิบห้า นิ้วหนึ่งคู่ครับ
สิบห้านิ้วหนึ่งคู่อ๋อครับพี่
ใช่ครับไม่เอ่อแล้วก็จำกัดแบตสองลูก
แบบสองลูกอืมครับก็คือตามสเปคที่เขากำหนดนะครับ
ใช่ครับ อ่าตามกติกาครับ
ตามกติกาอ๋อครับอืม
ใช่ครับ
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ขอให้ได้แชมป์ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับพี่ครับขออนุญาตดูรอบรถอีกครั้งนะครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผม
อ่า ครับทีมงาน Skud Audio นะครับอืม
ดูไปเลย
โอ้โหอุปกรณ์เพียบครับ นี่ครับผม
สนามแรกและสนามสนามสุดท้ายนะเขามาแข่งกัน
<laughs> อ่าครับ
สนามหน้าไม่มาแล้ว
เอาครับ แผงประตูครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้เข้านะ ไม่กล้าเข้า
โอ้สวยงามครับสวยงามมากเลย
นั่นแหละไอ้นิวคนเปิด
อืม
เต็มที่เลย
ครับ Skud Audio
อืม เปิดเองงงเองอ่ะ
สวยครับสวย
ไปแม่งที่นี่หรอวะ
โอ้มีวัดบูธครับ อืม นี่ภายในครับแข่งชุด สิบห้า นิ้วหนึ่งคู่ครับผม แบตสองลูกครับตามสเปค ชุดแข่งครับชุดแข่ง อ่าตัวนี้ครับชุดแข่ง บึมบึมครับ Subwoofer ครับ อืมดอกลำโพงเพียบรับประกันความดังครับ โอ้ เบาะอะไรครับเลคโคโลหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เบาะซิ่งครับ อืมสวยงามครับ เครื่องเจครับแรงด้วยครับ บึมบึมบึม ชุดงานดิบครับ ลิงสายมา อ๋อนี่แบตสองลูกครับตามสูตรกติกาแข่ง สิบห้านิ้วครับ บึมบึมบึมยิงลงพื้นครับงานดิบครับ <laughs> ตัวชาร์จแบตครับ อืม อุ้ย